ใครๆก็อยากอยู่ใกล้คนอารมณ์ดี คนที่มีทัศนคติเชิงบวก จะช่วยเพิ่มพลังให้คนรอบข้างมีความสุขได้ง่ายๆในทุกๆวัน ว่าแต่แบบไหนล่ะ คือลักษณะของคนที่มีสุขภาพจิตดี ที่ใครๆก็อยากคบหา มาลองสำรวจตัวเองกัน ว่าเรามีลักษณะสามลักษณะนี้อยู่ในตัวกันหรือเปล่า สามลักษณะของคนอารมณ์ดี ที่ใครๆก็อยากเข้าใกล้ นิยามของคนอารมณ์ดี ในที่นี้คือคนที่มีสุขภาพอารมณ์ที่ดี สามารถดูแลและจัดการกับสภาวะความเครียด และอารมณ์ขัดแย้งที่เกิดขึ้นในแต่ละวันได้ ซึ่งสามลักษณะของคนที่มีสุขภาพอารมณ์ที่ดี ที่เราอาจจะมีอยู่แล้ว หรือควรฝึกฝนให้ตัวเองมี คือสามข้อดังนี้ ข้อที่หนึ่ง พึงพอใจในตัวเอง คนที่พึงพอใจในตัวเอง จะไม่ปล่อยให้ใจตัวเองแล่นไปตามอารมณ์แง่ลบต่างๆ เช่น ความกลัว ความขุ่นเคือง ความใคร่ หรือความอิจฉาตาร้อน แต่จะเป็นคนที่ถึงแม้จะผิดหวัง แต่ก็ผ่านมันไปได้ โดยไม่มานั่งคิดคร่ำครวญ มีความอดทน มีเจตคติที่เรียบง่าย ต่อทั้งตัวเองและคนอื่น ประเมินสภาพจิตใจของตัวเองได้ ยอมรับข้อบกพร่องของตัวเอง มีความพอดี สามารถผ่านสถานการณ์ในชีวิตประจำวันไปได้แบบไม่ยากเย็น ข้อที่สอง รู้สึกดีต่อคนอื่น เป็นคนที่สามารถให้ความรัก ความสนใจ และความหวังดีกับผู้อื่นได้ มีความสัมพันธ์ส่วนตัวกับใครๆ ด้วยความพอใจและยั่งยืน ไว้วางใจคนรอบข้าง และเป็นที่ไว้วางใจของคนใกล้ตัว ยอมรับความแตกต่างของผู้คนได้ ไม่ผลักดันใครๆ หรือตอบสนองความต้องการของตัวเอง มีความรับผิดชอบต่อตัวเอง และผู้คนรอบข้าง รวมทั้งรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งกับสังคม ข้อที่สาม รู้ความต้องการของตัวเอง คือคนที่รู้จักจัดการกับสิ่งแวดล้อมรอบข้างตัวเอง และทำความเข้าใจกับเป้าหมายของตัวเอง ไม่หวาดหวั่นกับอนาคต หรือสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้น เปิดรับประสบการณ์และแนวคิดใหม่ๆ รู้ความสามารถของตัวเอง คิดและตัดสินใจได้เอง ทุ่มเทให้กับภารกิจ และรู้สึกพอใจกับการทำสิ่งนั้น